ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆครับเพื่อนๆวันนี้ ชาวบ้านไล่วัวไล่ควายออกมาแล้วครับเพื่อนๆวัวควายกำลังกินหญ้าในทุ่งนาตอนเช้าๆครับเพื่อนๆตอนนี้ ฝูงวัวเยอะมากในทุ่งนานะเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆมาชมภาพบรรยากาศตอนเช้า ในทุ่งนากว้างนะเพื่อนๆมีวัวควายเยอะมากตอนนี้กำลัง เดินลงมากินหญ้าในทุ่งนา เป็นบรรยากาศเดิมๆเนาะเพื่อนๆเป็นบรรยากาศทุ่งนาเป็นบรรยากาศวัวควายตอนเช้าๆแบบนี้ อาจจะมีภาพ บรรยากาศซ้ำๆกันนะเพื่อนๆเพราะว่า เป็นภาพ ชาวบ้านที่ ปล่อยวัวควายมาตอนเช้าๆแบบนี้เหมือนเดิม เรานำภาพบรรยากาศของชนบทบ้านเรามาฝากเพื่อนๆทุกวันแบบนี้ ชาวบ้านกำลังปล่อยวัวควายออกมาให้กินหญ้าในทุ่งนาเหมือนเดิมนะเพื่อนๆวัวเยอะมากตอนนี้วัวเต็มทุ่งนาเลยเพื่อนๆกำลังเดินข้ามถนน ลงไปในทุ่งนาเพื่อกินหญ้า ตอนเช้าๆ อากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆถนนก็สวยเนาะเพื่อนๆถนนตามทุ่งนาแบบนี้ เป็นถนนคอนกรีตสวยมากเพื่อนๆไม่มีรถวิ่งเลยเพื่อนๆตอนเช้า ตอนกลางวันก็ตอนเย็นก็เหมือนกันเนาะเพื่อนทั้งวันเลยไม่มีรถวิ่ง เป็นชั่วโมงกว่าจะมีรถมาคันหนึ่งเนาะเพื่อน เรามาปั่นจักรยานเล่น เดินเล่นตอน เช้าๆกลางวันก็ได้ตอนเย็นก็ได้ครับเพื่อนๆต้องว่าข้างๆต้นไม้ ข้างๆถนนมีต้นไม้ ไม่มีแดดส่องเนาะเพื่อนๆแดดเบาๆแดดไม่ค่อยแรงเนาะเพื่อนๆไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามี ต้นไม้ขึ้นมาข้างทางเยอะเนาะเพื่อนสามารถเดินเล่นได้ทั้งวันเนาะเพื่อน เดินออกกำลังกายได้ เป็นทางรอบทุ่งนาเลยเพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆอยากมาสัมผัสบรรยากาศ บริสุทธิ์บรรยากาศทุ่งนาแบบนี้ก็ สามารถปั่นจักรยานเล่นได้เดินชมวิวได้ตามถนน ถนนก็สะดวกสบายนะเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ เราจะนำภาพบรรยากาศธรรมชาติสวยๆบรรยากาศธรรมชาติ ตอนเช้าๆกลางวันแล้วก็ตอนเย็นมาฝากเพื่อนๆแบบนี้ทุกวันนะเพื่อนๆ เราจะนำภาพบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะเพื่อนๆ